อย่าสุไลเลื่อมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าศิลาเสือเขาห้าหยองพื้นดีให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมอย่าสิเพแตกมางคือน้ำถูกข้าวเหนียวนะครับสวัสดีครับบ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้มาอัปเดตราคา ปฏิเบิงราคาควายราคางัวว่าจะถึงสิแพงจังไดครับอ่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวสุริยาด้วยครับมาครับไปเบิ่งนำกันครับผม ครับบัดนี้ตลาดนัดบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องย่างเข้าตลาดนัด พี่น้องมาหลายครับมื้อนี้ <coughs> คนซื้อคนขายเขามาหลายนายห้อยนายทุนกับเขามาหลายครับมื้อนี้ บ่ว่าจะเป็นนายห้อยทางเวียดนามก็หลายนายห้อยทางไทยก็หลาย นี่ครับ <coughs> พี่น้องคนงัวคนควายเขามาหลายครับ โยหน้าตลาดยังมาทันได้ไกลเบิดเด้ครับนี่ ป่ะเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาย่างเลาะเข้าไปนะครับผม ว่าสิไปถามราคาว่าสิถึงสิแพงจังไดเนาะครับ ครับไปเบิ่งนำกันครับผมครับย่างเข้าไปนี่ ปิ้งปลาปิ้งกบเข่ากี้แซ่บ นี่ทางเขาพอเดียวสวัสดีครับเออแด่มาบ่มาเนี่ย อ่ะส่งๆกันหมานเด้อ เดี๋ยวเสียวมากินข้าวเกียอยู่ ปลาครับพี่น้องเขาย่างออกมาทางนี้ครับผม ย่างเลาะไปเบิ่งบรรยากาศเนาะครับนี่บรรยากาศหน้าตลาดเนาะครับ มีร้านค้าร้านขายพี่น้องทางเวียดนามก็หลาย มื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายครับตลาดกระจืนในจะน้อยนะครับมัน ตลาดกระจืนจังน้อยเดี๋ยวเขาจะไปถามเบิ่งควายตัวแรกนะครับผม ว่าสิเป็นยังไงราคาเนาะครับผมได้มาหลายบ่ อ่ะโชคดีครับไปครับพี่น้องเขา อย่างเรามาทางนี้ครับผม ครับผมนี่เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นยังไงได้มาจากตัวครับบ่นี่
ได้แม่ลูกมาครับพ่อ
ได้แม่ลูกป้าตัวสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบแปดสี่เก้า
สูงร้อยสี่สิบแปดต่อสี่สิบเก้า
ไว้ลูกแรกนะครับเนี่ย
ควายลูกแม่เฮือผู้ครับลูก
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกกับแม่แม่กับแม่ความความสูงร้อยสี่สิบเก้าเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบเก้าครับควายตัวนี้นี่ควายตัวดีตัวงามแข้งขาดี ลำโตดีเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้หกมื่นหาครับ
หกหมื่นห้าราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อเลยครับ
ต่อรองกันได้ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยายังมันต้องโอ้หน้าตาดีครับควายตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีเออแบบข้าวรับประกันตำนี้เนาะ
แม่มีตำหนิอยู่ครับ
โอแม่ไม่ตำนี้มองได้ครับ
แม่สองนมครับ
โอแม่สองนม
แต่ว่าลูกสี่นมอยู่
แต่ว่าลูกสีนมแม่สองนมเนาะครับอันนี้คือบ่ปิดบ่บังเนาะ
ครับผม ครับผม
เออบ่ปิดบ่บังคันพี่ได้น้องผู้ใดสนจิตสนใจก็สามารถโทรมาได้เนาะ
ครับผมไม่ต้องการไปเลี้ยงครับ
เออต้องการไปเลี้ยงครับนี่ควายตัวนี้ถือว่าดีครับ ลูกสี่นมแต่ว่าแม่สองนมตั้งแต่คนกับสองนมเนี่ยยังเลี้ยงลูกได้เป็นสิบคนเนาะ ควายนี่มันก็เลี้ยงได้คือเก่าเนาะเออควายค้ำควายโค่นโศกเอายังเสียถ้าฝากเบอร์ถ้าห้อย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยทางไหนครับผม
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับ
เอาเจ้าเข้าเจ้าเหลือมันบ่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมโชคหมานนะครับเด้อ
ครับผม
ว่าครับพี่น้องเฮาหลังจากบ่าวสุริยาถามย่ายาไส้ห้อยเอกร้อยเอ็ดบาทเดียวกันกับบ่าวสุริยาเลยครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาจะไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับผมพาครับไปเบิ่งนำกันครับผม หลังจากเบิ่งขั้วใหญ่ขั้วงามแล้วตัวนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสียางเลาะมานี่จะข้าวนะครับผม พอไปดิพอ เป็นยังไงพอมื้อนี้ได้มาจากโต ใส่ละลูกโอ้นี่ติลูก ลูกผูเนาะ ลูกผูแม่แม่ลูกกับผู เอ้พอเจ้าเปิดไปเท่าไหร่ราคา
สามห้า
สามห้าหมายถึงว่าสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าราคานี่ราคาต่อรองกันเนี่ยพอเนาะ สามหมื่นห้าต่อรองมันก็หน้าตาลูกหน้าตาลูกก็รูปร่อตาหน่อยเจ้านี่สามหมื่นห้า เอาจังสิซับโบถามโดนหรอกสิได้ขายอยู่อัดเบอร์ยังก็เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
สามสามสี่ห้า
สามสามสี่ห้าใจอีพอท่านไหนพอ
พอไหว
พอไว้สีแก้วร้อยอย่างเท่าเนี่ย
แม่น
โอ้ตั้งแต่กระโซกมาเด้อพอเด้อสวัสดีครับโชคดีเด้อพอเด้อนี่ครับหลังจากพี่น้องในเบิ้งคุ้ยแล้วสนใจสนใจโทรศัพท์มาหาได้ตลอดเวลาเนาะ ป้าครับสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮา นี่ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็มีมาแล้ว <laughs> สวัสดีได้เออ เอาจ้องไปถ่ายเจ้าของเด้อวันที่หนึ่งเอาไม่ผู้ขาใบหนึ่งเด้อ <laughs> ไป ครับผมป้าครับพี่น้องเขายางรอมานี่ นี่อ่ะตัวนี้ สองตัวนี้บ่าวสุริยะไทยแหละครับตอนแรกเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยางไปเบิ้งคุ้ยดอนไงจะเข้านะครับผม หาตัวใหญ่ๆสักก่อน นี่ โอ้ยคุ้ยตัวนอนไหมตัวนี้คือใหญ่คืองามแต่ดอนนี่ไหม ดอนโอ้ย ดอนใหญ่ใหญ่ขากใหญ่เนี่ย ย่าไอ้สวัสดีครับ เป็นจังไดคือจังใบบายของงามของใหญ่แต่เมื่อเนี่ย เออ อ้าโถลูกของโตไหนคือยังไงแต่
ลูกไส้ไข่มุกขาวครับ
ลูกไส้ไข่หมูขาว หน้าตาดีหน้าตา โอ้
มีรอ
เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
เบิดเมียมันเท่านั้น
แม่นบ่ อ้าอ่อนซ่อนไหม เออสีชมพูองค์ตรง อนุญาตนะครับเด้อ นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ ความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ยอ้ายความสูง ร้อยห้าสิบห้าเนาะครับนี่ ลูกไข่หมูขาว ไข่หมูขาวเนาะ ไข่หมูขาวนี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีก้นดีก้นงามครับก้นใหญ่ แข้งขาดีไล่ตรง เอาจังเสซะ ขันห้าเทพี่น้องสนใจสนใจก็สามารถที่ โทรมาได้แม่นบ่
โทรมาได้ครับโทรมาต่อรองได้
เอาจังเสซะฝากเบอร์ซะอ้าย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
สี่สามสองสาม
สี่สามสองสองจากง่ายท่านไหนครับผม
สองสามครับผม
โอ้สองสามเนาะ
ครับ
จากง่ายท่านไหนครับผม
ขอนแก่นครับ
เอ้าเจ้าก็เจ้าเดิมสวัสดีครับนี่ครับป้าครับพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ครับผมมันหลังจากเบิ้งลูกหรือว่าสายพอบอกพอพันสายหมูขาวแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยางไปหา ว่างหันเมืองตัวใหญ่มานี่สิยางไปเมืองตัวน้อยงามๆก่อนครับผมไปยางเลาะมาเมืองครับผม ป้าดขั้วตัวใหญ่ไหมคือใหญ่ครับเสียวะ โอ้ธรรมดาไหมใหญ่ก็คนจูงขนาดคนจูงมาสูงแล้วยังใหญ่อยู่เนาะ หวัดดีใหญ่หวัดดีครับ จนถึงขนาดยกกล้องใส่ผมไหม โอ้ใหญ่ไหม แม่ลูกของตัวเหลมาคือยังไงเธอเลยเถอะ
ไอ้ ร้านท่องตีนโตครับ
หลานท้องกินโตสูงเท่าไหร่ครับผมนี่
เพชรท่องครับ
สูงเท่าไหร่ก็
กาประมาณร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกขานะครับควายตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้านะครับราคาต่อรองกันได้เนาะ ราคาต่อรองกันได้นี่แปดหมื่นห้า ร้อยหกสิบห้านี่ร้อยหกสิบห้านี่ พี่น้องสนจิตสนใจอยากได้พ่อบอกพ่อพันพี่น้องก็โทรศัพท์ทางมาเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์โทรเพิ่นให้ดอกสิได้ขายอยู่แต่ว่าบ่บ่หวาดอกเบอร์หยังก็เบอร์
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หกสาม
หกสาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดสองสี่ครับ
เจ็ดสองสี่จากง่ายทั้งใดก็
ไอ้ห้อยรถย่างตลาดครับ
เอ้าบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับผมโชคหมานเด้อครับผมไปนี่ ผู้ใหญ่หลานท้องเจนโตพะในเพิ่นว่าพี่น้องทนจิตทนใจอยากได้ก็โทรศัพท์ทักเพิ่นมาเออว่าถ้าโทรปุ๊บมาปั๊บโลดเออว่าถ้าโทรปุ๊บรับปั๊บโลดครับนี่ อ่ะข้อใหญ่ลายตรงแข้งขาดี
มัน
หน้าตาดี
เปลี่ยนนิดหน่อยครับมันได้ยืนมันได้ดีมันได้
โอ้แมนบ่ นี่เอาก็แต่ว่าจังใดก็งามดอกข้วยงามเนาะ แม่นยืนอยู่ไสก็งามข้วยตัวนี้ หลานท้องกินโต โอ้บ่ธรรมดาครับนี่ เอาพี่น้องทนจิตทนใจฝ่าโทรมาเด้อครับเด้อเออคันโทรซ่าบ่ท่านแม่นบ่เออ เจ้าท่านอยากท่านฝ่าโทรเนาะ เอาขอบคุณหลายนะครับผมสวัสดีครับผมปากครับพี่น้องเขาอย่างเราไปเบิ่งตัวต่อไปครับบัดนี้มื้อนี้มีแต่ของงามๆของใหญ่บ่าวสุริยะกับมักใหญ่ กล้วยเอาไปได้ เป็นจังไดมื้อนี้คือยังได้ยืนถือเรือเทบัดนี้รูปล้อย่าเฮาเจ้าได้มาจากตัวมื้อเนี่ย
นี่แหละ
อย่าว่าสองสองรถสิบล้อเด้อ <laughs> เอาไอ้เสียไอ้ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ไอ้นี่
เปิดได้สี่สอง
สี่สอง สี่สิบสองอ่ะหมายถึงว่าสี่หมื่นสองถืออกถือใจมาต่อรองเอาเนาะ เออว่าง่ายถืออกถือใจต่อรองรถให้ห่วมห้ามน้อยเนาะ สี่สิบสอง ท่าน เบิ้งทางดากโอ้ยอ่อนซ่อนดากเนาะ เบิ้งตาดากก็พอใจแล้วอืมเบิ้งทางไหนก็บ่มีแห้งทางเบิ้งทางดากเนาะอืมดากกล้วยตัวนี้แม่
ทั้งดากยังงามแห้งเด้
แมนอันนี้ไอ้เจ้าเปิดราคาไปสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองความสูงจะวัดไปไอ้ความสูง
สี่ถอย
เออร้อยสี่ถอยมาถึงว่าร้อยสามเก้าบวกเนาะร้อยสามเก้าบวก เอาจังเสียซะเจ้าเสียเด็กขายยกง่ายอันเจ้าฝากเบอร์พี่น้องซะบ่นี่ เบอร์ยังครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าจากง่ายทั้งไหนครับผม
สารคาม
เอ้าบ้านใกล้กันกับบ้านสุริยะสวัสดีครับผม
ครับ
มักตะบงสี่สี่สามเนาะ
มันมักสี่
ครับเอาโซ่มานะครับสวัสดีครับ มาพ่อ มาพ่อหมอลำนี่มาพ่อหมอลำนี่บ่นี่ไทย
กูจะได้เงินแถมสองพันเหมือนเนี่ย
ๆเออ
แบ่งห้าร้อยรถเจ้า
เออส่งไปคือเลย
ได้งี้ไม่ใช่ได้ไปได้แบ่งงี้ออกมา สมควรแล้วนะต้องจำต้องละอามุยาพี่น้องมีงานเกี่ยวข้อง ปีหน้าค่อยพบ
นี่มาพ่อหมอลำดี
ทุกท่านทุกทุกท่านโลกภัยหยับมีได้สำนี เอาเอามันยี่สิบบาทเนาะได้สำนีล่ะ
คันคันร้อยบาทหลายก็นี่มันวะ
หลายก็นี่จะฟังไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อบ๊ายบาย